ก็สวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมาสอนเทคนิคง่ายๆนะครับผมในการตัดผมรองทรงต่ำใช้ฟันรองนะครับผมแค่เบอร์ หนึ่งจุดห้า เบอร์เดียวเลยนะครับผมจบงานได้เลยนะครับผมทำง่ายๆเลยครับผมทำง่ายๆเดี๋ยวจะมีคลิปบอกนะครับว่าจะทำยังไงก็คือใช้แค่แบตเตอรี่ฟันเปล่าตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นอ่าเป็นแบตเตอรี่เบอร์ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับกับหวีแค่นั้นครับผมมีแค่นี้เองครับไปดูกันครับผม
You are now about to witness.
มันเริ่มกันเลยนะครับผมเนี่ยนะครับหวีหวีก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับดันขึ้นไปแล้วก็ใช้ใช้หวีนะครับดันช่วยผมอีกทีหนึ่งเพื่อให้ลงมากับฟันรองนะครับผมก็ไล่ไปประมาณนี้นะครับผมไล่แบบนี้นะฮะไม่ต้องขึ้นสูงเพราะเป็นรองทรงต่ำนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วเราก็มาด้านข้างกันพี่น้องตรงนี้นะครับผมนี่ครับแล้วก็งัดขึ้นแบบนี้ครับไล่ๆไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใช้หวีนะครับผมใช้สันหวีนะผมบางท่านก็อาจจะใช้อ่าฟันของหวีนะครับแต่ผมใช้สันหวีนะครับเป็นเป็นตัวดันผมให้ไปเข้ากับฟันรองเพื่อการตัดง่ายขึ้นนะครับผมก็จะไล่ประมาณนี้ครับผมก็ไล่ไล่ให้ละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับผมไล่ไปรองทรงต่ำตัดไม่เยอะครับผมตัดนี้เดียวตัดออกแค่ปลายผมที่อยู่ตีนผมแค่นั้นครับผมแล้วเราก็อันไหนที่ยังไม่เนียนยังไม่อะไรเราก็เก็บเก็บไปนะครับผมให้มันเป็นรองทรงต่ำนะครับก็ไล่ไปประมาณนี้นะครับผมเราเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็ใช้ฟันเปล่านะครับให้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับผมแล้วเราก็ตีนผมที่มันเป็นตีนผมเราก็จะใช้ฟันเปล่านี่ครับเป็นตัวกันนะครับผมกันให้มันเป็นเส้นคมสวยนะครับผมเราเราเรามีแค่แบตเตอรี่นะครับผมเราไม่มีตัวกันครับเราก็ใช้เท่าที่เรามีนะครับผมเราก็ใช้เท่าที่เรามีเนี่ยครับ
You are now about
นี่นะครับเราก็กันไปครับผมกันไปนะฮะกันเฉพาะตีนผมครับผม
You are now about
กันไปครับเนี่ยก็เป็นเส้นสวยนะครับแบตเตอรี่ให้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับผมนี่เป็นแค่เบอร์ศูนย์นะครับผม
Now about to
กันกันไปครับก็เส้นก็คมสวยครับผมนี่ก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาเก็บตรงท้ายทอยนะครับผมก็ทำคล้ายๆกันครับงัดข้างๆเหมือนงัดข้างๆเลยครับผมงัดขึ้นไปนิดเดียวครับผมนะครับแล้วก็ผมก็ใช้สันหวีสันไว้นะครับให้ผมตัดง่ายขึ้นนะครับผมเนี่ยครับทำประมาณนี้ครับผมนะครับ ตัดง่ายๆครับผม พ่อแม่พี่น้องนะครับ ตัดให้ลูกให้หลานตัดให้คุณสามีนะครับผมตัดให้ลูกนะครับผมรองทรงต่ำเราก็จะตัดประมาณนี้เองครับผมในเราไม่ต้องคิดเยอะครับ ตัดแบบไม่ต้องให้ช่างแก้นะครับผมแค่ทำแค่นี้ครับ ส่วนขอบผม ส่วนขอบผมที่มันเป็นชั้นอยู่ เราทำตั้งแต่ตอนนี้ก็จบไปนะครับผม